เนื้อย่าง
เอาไปต้ม
เนื้อย่างเหรอ
กินได้ค่ะที่ร้านเขาเอามาให้
อ๋ออะไรอีกคะ
อาจารย์คะอ่อมที่เขาใส่ยอดผักชีลาว
ค่ะใช่
แล้วก็ใส่มัน
หมูอะไรคะ หมู อ๋อ เดี๋ยวครูให้นักเรียน ระดมสมองอีกแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่2นะคะหลักการเกี่ยวกับ ให้นักเรียนหาชื่ออาหารนะคะที่นักเรียนสนใจ ที่เกี่ยวข้องกับ ส่วนที่มีส่วนประกอบของผักชีลาวมีอะไรบ้างที่นักเรียนพูดกันอย่างเมื่อกี้นี่แหละนะคะเสร็จให้นักเรียนบอกชื่ออาหารแล้วก็วิธีการประกอบ นักเรียนจะเอาเป็นอะไรล่ะเป็นอ่อมก็ได้เป็นห่อหมกก็ได้นะคะเป็นอะไรอีก
ขนมจีน
ขนมจีนนะแล้วแต่นะคะเดี๋ยวเราส่งตัวแทนนักเรียนมารับใบงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่านักเรียนชอบอะไรมากที่สุดเนาะ นักเรียนสนใจอะไรมากที่สุด
ไอ้นุชแป๊บไปกัน
เชิญค่ะ เราไป
เบียร์ หาขวดน้ำในกระเป๋าให้เลย ขวดน้ำในกระเป๋า ในกระเป๋า ขวดน้ำ ป่า อะไรล่ะ
ค่ะให้นักเรียนหาข้อมูลได้เลยค่ะใช้โทรศัพท์นักเรียนหาข้อมูลได้เลยนะคะ
เดี๋ยวหาข้อมูลด้วย
เลือกมาแค่หนึ่งชนิดนะคะ
อินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้ใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ ใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ลูกถ้าจะใช้
เอาไปตัวเสกอยาก
ฝรั่งใช้อินเทอร์เน็ตใช่ลูก
นั่งใช้อินเทอร์เน็ต
ใช้ไหม
เปิดคอมแมน
แกงคั่วก็ได้
อะไรล่ะ ผัดไทย
เดี๋ยวนี้เด็ก
ไข่เจียว
เรียกว่าอะไร
ผักชีลาวสมุนไพรมากประโยชน์
อะไรคะ
ประโยชน์ของผักชีลาว
ซุปปลากับผักชีลาวเธอ
ต้มยำเวียดนามนะ
ก็นี่ไง ซุปปลากับผักชีลาว เอาก็ไม่ต้องเอา
หมอเรื่อง
อาจารย์ครับผักชีลาวกับผักชีฝรั่งนะเดียวกัน
เขาเรียกว่า
มา
เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งเศส ไม่ไอ้ที่เป็นอะไร
ใครขโมย
ผักชีเรา
เอาผักชีลาวผัดไข่ด้วย